ร่างมันเหมือนคนเลย และไอ้ตรงพลุเนี่ยมันก็มันก็อยู่ตรงจุดที่มันน่าจะเป็นมดลูกคือมันเป็นจุดที่ไอ้ไอ้ไอ้น้ำจากบนเขาเนี่ยมันไหลลงมาแล้วก็มาพัก ฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์สมุนไพรตัวยาต่างๆเยอะแยะมากมายที่อยู่ในป่า ในน้ำมีปลา ช่วงไหนที่มันแล้งๆไม่มีหลังหน้าน้ำเขาก็ทำนา นะครับเลี้ยงควาย นะครับฉะนั้น พลุนี่จึงเป็น ชีวิตเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวพลุ นะครับฉะนั้นนี่นี่คือ ทองคำเขาคือทองคำเขียวจาก จากสารพัดที่อยู่ในพลุ พอลงไปปลายแม่น้ำสายบุรีแถวตะลุบัน ลงไปที่ที่อ่าวไทยนะครับ ก็ปรากฏว่า ริมริมแม่น้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ปากแม่น้ำเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเยอะแยะไปหมด นะครับฉะนั้นเรียกง่ายๆว่า ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ ทีนี้ ผมก็ <coughs> คุยคุยนี่คุยถึงอดีต ก็ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทำไมถึงต้อง มาหาคำตอบกันเขาบอกว่าช่วง ตั้งแต่การพัฒนา ลงไปที่สามจังหวัดชายแดนใต้เพียงไม่กี่สิบปีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเป็นแม่น้ำทองคำสิ่งที่มันเป็น แหล่งอุดมสมบูรณ์ ที่สุดแห่งหนึ่งของของประเทศไทยของโลกเลยก็ว่าได้เนี่ยไปอย่างสิ้นเชิง สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เกิด ปรากฏการณ์บางอย่างคล้ายๆที่ ตันหยงเปาที่ปัตตานีเหมือนกัน คือเขาเรียกว่า สึนามิสายบุรี ไม่มีฝนตก แต่ว่าดินภูเขาถล่มลงมาแม่น้ำจนแม่น้ำเนี่ย ที่ไหลลงเพราะมันมีน้ำไหลอยู่ตลอดปีเป็น สีแดงไปทั้งแม่น้ำ นี่คือเขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกสึนามิสายบุรีเกิดมาตั้งแต่ก่อนสึนามิอันดามันตั้งเป็นสิบปี แล้วก็เขาก็ไป ตรวจสอบดูปรากฏว่า หลังๆเนี่ย ต้นน้ำสายบุรีเนี่ย สามสี่สิบปีก่อนเนี่ยไปตั้ง เรียกว่าไป เปิดทำนิคมสร้างตนเอง อพยพคนจากทั่วประเทศ ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นแล้วก็เปิดพื้นที่ถางป่าต้นน้ำลำธารที่มันอยู่ยอดเขา สูงสุดเลยเนี่ย ลงลงไปลงลงมาแล้วก็กลายเป็นพื้นที่การเกษตร อาจจะเป็นเหตุผลทางเรื่องของความมั่นคงเรื่องอะไรต่างๆสมัยก่อนนั้นก็ว่าได้แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบมากๆคือมันกระทบกับระบบนิเวศทั้งหมดของเขา พอดินมันถล่มลงมาเนี่ยมันก็กระทบกับเรื่อง แหล่งน้ำมันก็กระทบกับเรื่องของไอ้แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำมันก็กระทบไปหมดฉะนั้นแม่น้ำมันก็เริ่มอุดมสมบูรณ์น้อยลง นะครับนี่คือเหตุเกิดที่ต้นน้ำ พอลงมาที่พลุ ก็ไปสำรวจกัน ไปศึกษากัน ปรากฏว่าไอ้แหล่งที่มันคิดว่าอุดมสมบูรณ์มากอย่างพลุลานควายพลุตัวแดงพลุลานควายนี่ควายเป็นหมื่นตัวนะครับมันอุดมสมบูรณ์คิดดูด้วยว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนปลาเนี่ยมากมายปลาชะโดนี่ไม่ได้ไม่ได้จับตัวละกิโลสองกิโลนะนะเดช ตัวนึงเจ็ดแปดกิโล นะครับ โอ้โหมันใหญ่มากจะเท่ากับเด็กเลยนะครับเด็กเล็กๆเลย ปลาใหญ่มากปรากฏว่า หลังๆเนี่ย ไอ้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 โครงการพัฒนาต่างๆเนี่ย ไปถมพลุ ขุดลอกถมพลุระบายน้ำออกเพื่อที่จะนำพื้นที่พลุเนี่ยเอามาทำการเกษตรอย่างถาวร คือไม่เข้าใจธรรมชาติของพลุที่มันมีสภาพที่เกิดจากไอ้อินทรีย์วัตถุมันทับถมมาเป็นร้อยเป็นพันปี ฉะนั้นพอพวกนี้พอเปลี่ยน จากไอ้น้ำขังมาเป็นระบายน้ำออกไปแห้งเนี่ยแล้วมันก็ ดูดยาโยนบุหรี่ใส่พอเกิดไฟไหม้เนี่ยมันไหม้ทิ้งหกเดือนเหมือนกับไฟไหม้พลุที่อินโดนีเซียที่ ควัน ลอยมาถึงภาคใต้ พลุตัวแดงเนี่ยไหม้กันเกือบปี เรื่องที่บางบางจุดก็ไหม้ข้ามปี ฉะนั้นนี่คือเป็นการทำลายระบบนิเวศครั้งใหญ่ที่สุดในพื้นที่พลุภาคใต้เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน และหลังจากนั้นก็มีการถมพลุขุดลอกคลอง สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิด แต่มันก็เกิดก็คือทำให้ระบบนิเวศในพลุซึ่งมันมีป่า มันมี จาก มันมี สาคูแล้วมันมีพวกปรงน้ำพวก พืชน้ำเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ไอ้ที่มันน้ำขึ้นน้ำลงพอมัน มันน้ำแห้งบางอย่างมันก็ตาย บางบางพื้นที่ไปสร้างประตูกั้นปิดไม่ให้น้ำระบาย ป่ามันตายเป็นผืนๆพลุที่มันเป็นระบบนิเวศมันเลยกลายเป็น บึงที่เน่าเหม็นเพราะว่าไอ้ไอ้ต้นไม้มันตายทับถมอยู่ที่นั่น ห้าปีสิบปีไม่มีป่าสักกระตวงนึกภาพออกที่ที่เป็นหมื่นๆไร่ เขาถามว่าชาวบ้านเขาอยู่ได้ยังไง ก็ไปมาเล นะครับไอ้เหตุเหตุเกิด ต้มยำกุ้งก็เพราะ เหตุประการชนิดแหละครับท่านสารวัตร ไอ้เรื่องหนึ่งที่ที่มันเป็นความผิดพลาดครั้ง ที่รุนแรงมากๆก็คือ ด้วยความปรารถนาดีคือ ไปทำคลองระบายน้ำที่คิดว่าเอาละระบายพลุเนี่ยแห้งหรือว่าที่นาเนี่ยที่เขาทำนาน้ำฝนเนี่ยมันต้องไปเพิ่มผลผลิตขุดคลองเข้าไปจะได้ ทำนาได้สักสองครั้งนะครับนี่ ปรากฏว่า ขุดคลองเนี่ยมันพิมพ์เขียวไปเลย คุณดาริน ปกติชาวบ้านเนี่ยคลองก็คดไปคดมา ลึกบ้างตื้นบ้างตามสภาพภูมิประเทศอันนี้มันมาตรฐานเดียวเลยขุดคลองหกเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปอีกสี่ห้าเมตร ผลก็คือน้ำมันไม่เข้านา ก็เลยทำให้นาล้าง นาล้างในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยนับแสนไร่ จากการเข้าไปจัดปัญหาจัดการน้ำ
แล้วเขาไปไหนอะคะอาจารย์
อ่าทีนี้หนึ่ง
ไปมาเลยอีก
ไปมาเล สองก็เข้าโรงงาน สามเนี่ยก็ ไปประกอบอาชีพรับจ้าง จากชาวบ้าน ที่อุดมสมบูรณ์ผมไปที่ไหนผมจะเล่าไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่หนึ่งก็คือคือที่เชียงดาวที่หนึ่งก็คือภูเขาบูโดสายบุรีเนี่ยนะที่ว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่กล้าไปเล่าแล้ว เพราะว่า ไปวิจัยตอนปีห้าหนึ่งเนี่ยทำแบบสอบถามไป ชาวบ้านทุกคนเป็นนักวิจัยใช้ใช้นักวิจัยชาวบ้านปอจี้เป็นคนแรกเลยที่นำแบบ สอบถามไปทดสอบครึ่งวันแบบสอบถามชุดเดียว <laughs> ปรากฏว่าสิ่งที่เราค้นพบจากงานวิจัยที่ทางสกวเข้าไปสนับสนุนก็คือ ชาวบ้านเริ่มเป็นหนี้เป็นสิน และสิ่งที่เป็นหนี้เป็นสินคือ รายจ่ายจากค่าอาหารนี่เพิ่มขึ้น จากไม่มีเนี่ยกลายเป็นมีแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น กลายเป็นซื้ออาหารกิน ซื้อข้าวกินซื้ออาหารกิน นี่ไม่รวมถึงไอ้ไอ้รายจ่ายตามกระแสคืออาหารถุงฟุ่มเฟือยไอ้นี่เป็นเรื่อง อาหารที่จำเป็นคือข้าว ผักปลา ปลานี่ก็ ปลาทับทิมนี่เต็มไปเลยในสามจังหวัด ใน ในพรุมัน มันหายากในแม่น้ำมันหายาก ฉะนั้นนี่คือโศกนาฏกรรมของชาวลุ่มน้ำสายบุรีซึ่งรอบแรกผมอยากจะกราบเรียนว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากความหวังดีเกิดจากความปรารถนาดี แต่ที่มันเกิดผลร้ายหรือว่าผลเสียเนี่ยก็เพราะความไม่มีความรู้ความเข้าใจในท้องถิ่นในบริบทในสังคมในเศรษฐกิจในระบบนิเวศของในแต่ละพื้นที่แล้วก็ ปากหนัก ก็ไม่พูดไม่คุยไม่ถามกับชาวบ้าน ก็ยังมองชาวบ้านอยู่ว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ อะไรก็จะต้องไปสอนไปบอกเขา กิจกรรมเต็มไปหมดเลยในศาลจังหวัดก็คืออบรมชาวบ้าน จัดอบรมจัดสัมมนาจัดประชุม ฉะนั้น มันจึงเป็นอย่างนี้แหละครับคุณดาริน
ค่ะ คราวนี้ฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วโศกนาฏกรรมแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นกับพื้นที่อื่นๆอีกหรือไม่นะคะคราวนี้ขอดิฉันเล่าบ้างเพราะว่าดิฉันเองเนี่ยแม้ไม่ได้ทำงานวิจัยชุมชนกับสกวแต่ว่าดูเหมือนตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ดิฉันทำวิจัยด้วยการไปทำข่าวทุกๆวันในพื้นที่ที่น้ำท่วมเมื่อคราวที่แล้วและตอนนี้เนี่ยการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรแล้วก็จะมาเป็นโจทย์ที่จะมาช่วยกันคิดแหละว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อน ก็คือว่าที่ดิฉันได้ไปดูกับอาจารย์เสรีมาเนี่ยก็พบว่าเงินที่ลงไปตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคันกั้นน้ำการขุดลอกคูคลองอย่างที่ท่านเห็นในข่าวซะส่วนใหญ่ และผลก็คือตอนนี้ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาถ้ามองไล่ลงมานะคะตั้งแต่นครสวรรค์ก็จะมีคันกั้นน้ำใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดลำน้ำถ้าหากว่าไม่เป็นปูนที่สูงใหญ่ที่สร้างอย่างแข็งแรงเพื่อกั้นน้ำก็จะเป็นคันดินเพราะว่าชาวนาบอกว่าข้าวราคาดีก็ไม่อยากให้น้ำท่วมดังนั้นต้องกั้นเหมือนกันงั้นต่างคนต่างกั้นค่ะถ้าจะจะมองดูในลักษณะภาพรวมจะเป็นอย่างไรก็ คิดแต่ละจังหวัดไม่ได้คิดรวมกันดังนั้นเนี่ยการตรงนี้เสร็จแล้วถ้ามาวาดรูปเป็นแผนที่เนี่ยก็จะปิดตรงนู้นปิดตรงนี้ต่างคนต่างกั้นไม่ไม่ได้เป็นระบบเดียวกันทีนี้ถ้าเลยขึ้นไปทางภาคเหนือพอดีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิฉันเพิ่งไปภาคเหนือมาไปที่สุโขทัยแล้วก็พิษณุโลกก็ไปดูปัญหาลุ่มน้ำยมเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสาเหตุใหญ่เลยที่น้ำท่วมภาคกลางก็มาจากลุ่มน้ำยมนี่แหละ หนังม้วนเดิมกลับมาอีกแล้วค่ะ เมื่อต้นสัปดาห์นั้นที่ไปพอดีเนี่ยน้ำท่วมสุโขทัยพอดีเลยก็เนื่องจากว่าแพร่น้ำท่วมมาก่อนจากร่องมรสุมที่เข้ามาเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็เข้าท่วมเมืองสุโขทัยตัวเมืองน้ำยังไหลเข้าเมืองเลย แล้วก็น้ำเนี่ยก็ไหลเข้ามาเสร็จก็เจอคันกั้นน้ำยาวมากพอมาถึงท้ายซึ่งชาวนากำลังจะเกี่ยวข้าวอยู่น้ำก็แตกเข้ามาเพราะว่าคันดินอ่อนแอดังนั้นน้ำก็ไหลบ่าเข้ามาส่งผลกระทบต่อเนื่องกับชาวนาทั้งหมดเลยตั้งแต่อำเภอกงไกรลาดต่อเนื่องไปที่บางระกำที่เขาบอกว่าบางระกำโมเดลบอกว่าจะทำให้น้ำไม่ท่วมเนี่ยแต่ปรากฏว่าตอนนี้ท่วมแล้วเริ่มต้นท่วมนะคะและยังเอาน้ำออกไม่ได้ชาวนาก็บอกว่าร้องไห้เพราะว่า ข้าวกำลังใกล้จะเกี่ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแต่ไม่ทันแล้วน้ำมาซะแล้วและที่บอกว่านายกไปดูเห็นมีแก้มลิงบอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาน้ำได้เนี่ยปรากฏว่าการขุดลอกเนี่ย ถ้าทั้งหมดเลยก็มองได้ว่าขุดไปได้นิดเดียวอะค่ะและที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามองแก้มลิงทั้งสามเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือเปล่าชลประทานเนี่ยบอกกับดิฉันเองว่าไม่ได้แก้ เอาไว้แก้น้ำท่วมสำหรับสองอำเภอเท่านั้นสอง สองพื้นที่เท่านั้นเล็กๆตรงบริเวณนั้นดังนั้นเนี่ยภาพที่เรามองเห็นในข่าวอาจจะไม่เหมือนเรื่องจริงที่ชาวบ้านประสบอยู่แล้วชาวบ้านบอกว่าบางระกำไม่ได้กลัวน้ำท่วมแต่กลัวน้ำแล้งอยากอยากมีพื้นที่ สำหรับทำนาได้ในยามหน้าแล้งถ้าอยากจะให้ท่วมเนี่ยเขาก็ยอมให้ท่วมในในฤดูฝนแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าการเจรจาการพูดคุยเรื่องพื้นที่รับน้ำเนี่ยไม่มีความชัดเจนเลยตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นน้ำมาจนถึงปลายน้ำดังนั้นเนี่ยชาวบ้านทุกคนก็เลยปลูกข้าวกันหมดค่ะตอนนี้ไม่มีใครที่ไม่ปลูกเพราะว่าข้าวราคาดีฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรับน้ำก็ลองนึกภาพดูว่าตอนนี้เอาล่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองชาวนาทุกคนกั้นน้ำหมด แล้วพอน้ำมาเข้าจริงๆเนี่ยน้ำก็อาจจะมีปัญหาได้แล้วเพราะเรามุ่งแต่แก้ปัญหาอย่างเดียวและอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเมื่อวานดิฉันเพิ่งได้คุยกับอาจารย์ธนวัฒน์จากจุฬานะคะอาจารย์ก็บอกว่าบางทีโจทย์เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทุกๆปีปีที่แล้วเราเจอน้ำหลากจากเหนือไล่ลงมาค่อยๆมาลงลงมาที่ภาคกลางแล้วก็ท่วมแต่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนไปเช่นเราอาจจะถูกพายุพัดกระหน่ำเข้ามาลูกเดียวแต่เป็นไต้ฝุ่นเลยแล้วก็ท่วมเข้ามาในพื้นที่เฉพาะที่เช่นสมมุติว่าเข้ามาที่กรุงเทพกรุงเทพมีคันกั้นน้ำรอบเลยค่ะฝนตกเจาะตรงนี้ก็อาจจะจบกันภายใน สองสาม วันน้ำท่วมทั้งเมืองแล้วน้ำออกไม่ได้เพราะว่ากำแพงกั้นน้ำล้อมไว้ไม่มีทางน้ำออกอย่างนี้เป็นต้นนี่คือโจทย์ที่ตอนนี้เรากำลังเป็นอยู่ทีนี้กลับมาถามชุมชนบ้างว่าถ้าในความเห็นของคนแต่ละชุมชนเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำไปทั้งหมดเนี่ยคิดว่าการแก้ปัญหาอย่างนี้ที่เรากำลังเผชิญเนี่ยน่าจะมีทางออกอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
จริงๆแล้วคำตอบมันมีอยู่แล้วครับ บ้านผมดีๆบ้านสำขาเนี่ยนะครับถ้าเปรียบไปก็เหมือนชายแดน คือหลังหลังพิงเขา เลยลงไปตรงนั้นจะเป็นละเขตติดต่อกับแพร่ ซึ่งโดนไปเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย เจอพายุลูกเดียวกัน นะครับนักลักษณะเดียวกัน ของบ้านผมมาเป็นอย่าง นอนรับได้สบาย เพราะป่าหมื่นสองพันไร่ของผมเนี่ยซับน้ำได้ตึงหมด แล้วค่อยๆไหลลงมา แต่ว่าจังหวัดแพร่เนี่ยโดนไปสองชั่วโมงเนี่ยอ่านละล่องอกล่องโอยละ ก็เลยบอกที่เนี่ย ย้อนลงไปไปดูฮะถ้าไผ่บ่เจือก็ไปดูต้นน้ำน่าน ไปดูพื้นที่ลาดชั้นของของจังหวัดแพร่ เดี๋ยวนี้มันมีต้นไม้จะ